สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะ สวัสดี FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับผมนะ ก็เช้าวันนี้นะครับนะ ผมกับแม่มาต่อยนะ ก็เตรียมตัวนะฮะ ออกเดินทางนะครับผม ก็ <coughs> ออกเดินทางแต่เช้านะครับนะ มุ่งหน้าสู่วัดป่าดงสว่างธรรมนะครับ จังหวัดยโสธรนะฮะ ก็ไม่ไกลนะ FC นะ 170 นะ กว่ากิโลเมตรเนาะนะ ไม่ไกลครับ ขับรถ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับนะ ก็จะเดินทางนะ ไปกราบสักการะนะ สังขารของหลวงปู่แสงนะครับนะ ก็เมื่อคืนเนาะนะ ก็ไปโทรสอบถามทางพี่อ๋อนะฮะ พี่มนาที่มุ่งหน้าไปก่อนนะ พอดีนะ ผมพ่นยานะฮะ ในไร่ข้าวนะ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือแต่บ้านห้วยเบือกนะฮะ ก็วันเสาร์เนาะ ให้ทางน้องชายนะครับ แม่มาต่อยนะ ไปไถไร่ไถสวนให้นะครับ <coughs> ส่วนผมนะ ก็ไปตระเวนนะ ทำคลิปนะฮะ ให้พี่น้องทางบ้านได้ดูกันนะครับ โอ้ แม่มาต่อยก็แต่งตัวเสร็จแล้วบ่ ไป ไป ไปแต่เช้าเลยนะ ออกเดินทางนะ 6 โมงเช้า 7 โมง 8 โมง 9 โมงเนาะ ถึงนะ ประมาณนี้นะครับ นะ โอ้ <coughs> มาบ้านนะฮะ FC นะ <laughs> จากโคราชนะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างรถเลยนะครับ นะ ก็ไปต่ออีกนะฮะ เอาของหมดแล้วบ่
เอาแล้วบ่ สายไฟ
สายไฟเอาอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเดินทางกันแต่เช้าแล้วฮะ FC
ขาน้อยเนี่ย ขากล้องใหญ่เอาขึ้นรถแล้วบ่ เราก็เดินทางกันเลยนะพี่น้อง หลังจากมาอาบน้ำแต่งตัวนะ แล้วก็เก็บของเสร็จเนาะ ก็เราจะไปทางไหนเนี่ย โค้งงัวน้อย ไปทางคำชะอี ตึบ
ครับผม
ซื้ออะไรอีก ร้านค้าก่อนนะคะแป๊บนึง นะคะตอนนี้เราก็ตั้ง Google Map แล้วนะคะ
เอ้า
GPS แล้ว
มาตอนไหนว่าบอก170กิโล นี่156กิโลเอง158กิโล
เราก็จะไปตามสิรินะคะให้สิริพาไปเนาะ ก็เดินทางออกจากบ้านแต่เช้านะคะ 6:30 นะถือว่าเช้าเนาะ ก็วันนี้ เราก็มีกระติบข้าวเหนียวนะคะแล้วก็แกงเห็ด นะคะไปถึงพี่อ๋อก็คงจะไม่ร้อนแล้วแหละเนาะ ตอนแกงก็ร้อนๆนะคะ
อืม
ก็
ตอนแรกว่าจะไม่ไปเนาะ ตอนแรกว่าจะไม่ไปนะครับพี่น้อง แล้วคิดไปคิดมา
งานเราก็อันนี้แล้วเนาะ
ใช
พ่น่ยา เราก็
พ่นยาก็เสร็จเรียบร้อย
พ่นเสร็จแล้ว
นะครับ
นะก็น้องชายบอกว่าโอ๊ยไปเถอะ ไปหาเงินหาทอง
ตามคำขอพี่น้อง
เดี๋ยว
FC นะครับ
เดี๋ยวไอ้รถไถอ่ะเดี๋ยวไปไถให้มันบอกเนาะเดี๋ยวไปไถให้ไถวันเสาร์บ่
นะ
ไถวันเสาร์หยอดวันอาทิตย์
ใช่ไทยพรุ่งนี้เนี่ย
วันอาทิตย์ค่อยเกณฑ์เด็กๆไปหยอดข้าวนะคะ ก็ไม่ให้มีปัญหานะเพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะตรงนี้เนาะไร่ตรงนี้เนาะ
ใช่
ตรงที่เราไปหาเห็ดนะคะบ้านห้วยเบือกเนาะ น้องชายกับพี่ชายเนาะ คนภูทรหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะไปช่วยกันไถ
อืม
นะคะ ก็วันก่อนนู้นน้องชายก็ยืมรถไถ ไปไถนาไม่เท่าเนาะเพราะว่าน้องชายก็ทำนากับไม่เท่าใช่ไหม มันบอกโอ้ย ค่าน้ำมันรถอะไรนะพ่อ ว่าไงนะค่าน้ำมันรถวิ่งถนนใหญ่ เยอะกว่าไอ้
ไปไถนา
รถไถ ลงไปไถนา <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ช้ามันไม่ได้วิ่งเร็วเนาะ
อืม
มันไปเรื่อยๆนะมันวิ่งช้านะพี่น้อง อันนี้ก็คงจะเหมือนกันนั่นแหละเนาะเพราะว่ากว่าจะขับรถไถถึงนะคะถึงสวนเนาะ โอ้แดดจ้าเลยทีเดียว
ก็เท่ากับกลับบ้านเราเนาะ
เรากลับบ้านพ่อปู่บ่
ใช่ ไม่ได้ไกล
คิดยังไงตัดสินใจไปเนี่ย
อืม
ทำงานเสร็จพอดีบ่พ่นยาเสร็จพอดี
ไปชีวิตเราเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายเนาะ แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็อยากจะไป ส่ง เนาะ
โอ้ใครจะไปตายหลายครั้งเนาะว่าไปเจ้าก็
หลวงปู่แสงขึ้นสวรรค์ ไปกราบสักการะสังขารของท่าน
แล้วก็ไป
เนาะ
ถ่ายคลิปวิดีโอให้ FC นะคะพ่อแม่แม่ได้รับชมกันเนาะ
ใช่ ใช่ ก็ อาจจะพูดผิดพูดถูกนะฮะ
ใช้คำศัพท์ไม่ถูกเนาะ
ใช่ใช้คำศัพท์เนาะ อาจจะผิดหน่อยก็ขอโทษขออภัย
ก็กราบขออภัยพ่อพ่อแม่แม่เนาะเพราะว่าเราก็ไม่เคยพูดเนาะ
นะครับ ใช่ ใช่
ก็จะเป็นคำศัพท์ภาษาบ้านๆนะคะ
ใช่นะไปถึงก็สวัสดีครับพระ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
เมื่อวานพระอาจารย์ก็มาบ้านเราเราก็ยังทำพูด
ว่า เหรอสวัสดีครับบ่
กราบนมัสการ
อ๋อกราบนมัสการ นึกว่าสวัสดีครับพระ
โอ้ย
ไม่ใช่เนาะ
กราบนมัสการแม่ก็พูดเป็นอยู่ได้ นิดหน่อย
อ่า นิมนต์นั่งบ่
นิมนต์
อืม
ก็พูดแค่นี้แหละ
บ่
เราก็ไม่ต้องพูดเยอะถ้ากลัวพูดผิดนะ ให้ภาพมันบรรยายเนาะพี่น้องเนาะผ่านบ้านลุงหนอมปิดบ้านพี่น้อง ก็ตอนนี้เราก็ถึงไหนเนี่ยนี่ ถึงแก้งกอกบ้านลุงหนอมนะพี่น้องนะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะเหมือนรถขายโอ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนะคะมาให้กำลังใจพวกเราด้วยนะวันนี้นะเราจะไป เดินนะคะ ถ่ายคลิปนะคะที่ยโสธรกันนะ ก็ผ่านเราเคยผ่านใช่ไหมแต่เรายังไม่เคยลงไปเดินสักทีนะคะเราก็จะไปกราบนมัสการนะคะหลวงปู่ด้วยกันเนาะ
สักการะ
เกจิอาจารย์ กราบสักการะ
โอ้ยนมัสการที่ไหน
นะคะ กราบสักการะนะ
สังขาร
ปู่แสงเนาะ
กราบสักการะสังขารหลวงปู่แสง
ที่ วัดนะคะพี่น้องโอ๊ยแม่ให้พูดจบหน่อยเนาะนะคะด้วยกันนะพี่น้อง
อืม
ก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ FC ดูนะพูดตัดอยู่เนาะเราก็พูดไม่เป็นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ